วันนี้เราจะมาเก็บต้นพันธุ์กระจับเขาควายนะครับ มีพี่ๆจังหวัดพิจิตรนะครับ สั่งมาทั้งหมด 10 ต้น เก็บเสร็จแล้วนะครับ 10 ต้น ล้างนะครับ ล้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นพันธุ์กระจับนะครับ รูปร่างแบบนี้นะครับ ส่วนฝักกระจับนะครับ ฝักกระจับจะอยู่ใต้น้ำนะครับ รูปร่างคล้ายๆเขาควายแบบนี้เลยนะครับ ขนาดนะครับไซส์เท่าๆฝ่ามือแบบนี้นะครับ ต้นแข็งแรงนะครับ ความยาวนะครับ ความยาวจากยอดเนี่ยจนถึงจุดที่เราตัดนะครับ ประมาณ 2 ฟุตนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ รากฝอยเขียวๆฟูๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ต้นกระจับเป็นพืชน้ำที่ ขยายพันธุ์นะครับ ขยายพันธุ์ได้ไวนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะแตกนะครับ แตกต้นใหม่แบบเนี้ย หรือว่าไหลนะครับ ออกจากลำต้นนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ อย่างต้นนี้ก็มีแต่ต้นนี้เห็นชัดแล้ว นี่ แล้วก็ที่เห็นนะครับ เด่นๆเลยนี่คือฝักกระจับนะครับ ซึ่งมันยังไม่แก่นะครับต้นนี้ออกฝักไว้หลายฝักเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นอ่อนนะครับ กล้องน่าจะเห็นเนาะ ต้นอ่อน สวยงามนะครับ นี่อีกนี่ก็เห็นนะครับ ขยายพันธุ์ได้ไวนะครับ ไว รากฝอยสวยๆนะครับ สวยทุกต้นเลยนะครับ ต้นอย่างใหญ่เลย ส่วนใครสนใจต้นพันธุ์นะครับ ไปปลูก ทักมาสอบถามได้นะครับ เรามี ต้นพันธุ์กระจับเขาควายพร้อมนะครับ จะส่งได้ทั่วประเทศเลยนะครับ